สุขสบายดี FC สุขุสุขคนที่เขาเบิ่งเขาส้มสองป้าเม้าสบายดียามเช้า ว่าสิไปส่งร้านเคยบ่ได้ไป ที่แรกว่าสิไปอยู่เฮ้ยหมอแหล่เพิ่นมาบอกป่ะนี่ โอ้ยมันติดหลายบ่อนแล้วว่ะ เว้ากับหมู่ เว้ากับหมู่เว้ากับหมอมา ว่าสิไป สิเอาหมอนค้ำคูณซอยหลาน ซอยลูกซอยหลานนี่แหละหมู่ลูกหมู่นะ เฮ้ย ค้ำคูณเอาหมอนไปให้หลาน <coughs> สิไปอันดองลูกหมอแหล่ที่แรกว่าสิไปนำอยู่ <laughs> โซเฟอร์ โซเฟอร์โซเฟอร์ บ่ได้ใส่ฮอดทงปลาทงน้ำเจหลังเด้อ อ่ะ
สบายดี
หมอนกับหมอนหยิบด้วยตนเองอีกเด้
ขอบคุณล้นขึ้นเด้อ
เด้อ เอ้ยบ่ได้ไปสิไปอันลูกหมอแหล่ ที่แรกว่าสิไปนำอยู่ ฮะ
ผ่านขี่คันเดียวสิ
เออเออ
ขอบคุณหลายเด้อเด้อ
จ้าจ้า
มีทุกอย่างที่ผ่านมาขอบใจหลาย
เออเออ ค้ำคูณค้ำคูณ ค้ำคูณลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย ว่าสิไปนำรถ มันวางแผน บ่แล้วหมอแหล่พันมาน้ำหลังเอ้ากะยาว่ะ
กองสิกับว่าคันนี้อารมณ์จักไปเรื่อย
เฮ้ยเอาธงมาใส่นะตะสูอุ้มนั่นนะหรืออุ้มลงจังลุงรถอุ้มเอาบ่ เอออุ้มก็อุ้ม
สายกองแป๊บนึง
ไผอยู่ในเอออา
นางน้ำกันได้แล้วเฮ้ย
ไผใหญ่โท โอ้สิบ่ไปอันฮ้อนอยู่ผู้อีกบ่
ไปดี
<laughs> เอ้ากะฟิวก็ไปนำบ่ลูก
ไปแล้ว
สาวหลังบ่ติ่งไปนำมื้อนี้
อื่นบ่ได้ไปตื่นสวย
แม่น
ตื่นนอนมันเสียก็ว่า
ป้าผู้อยู่ท้ายบ่คือข้อขาด คือหยกเสือข้อขาดแต่เช้าแท้ <laughs> สบายดีจ้า
เดี๋ยวโทรหาไอ้กองก่อน ไอ้กองแป๊บนึงกำลังมา
กินเบียร์พี่น้อง
ไอ้กองคำ
เออ
อยู่ในนาการนี่นะที่ฮอดเลย
ไปแหวะเอาเพิ่นบ่
บ่สิกลับมาบ้านพี่
เออเออเท่ากองเท่ากอง
บอกไม่ไหวเด้อ 6 โมงถึงทันอยู่ดอก
เอาใส่สลานไปคันใด
กูไปคัน
เออเออ
สามคัน อาทิตย์ก็ไปนำ
มื้อนี้ไปสามคัน ที่แรกว่าสิได้ไปนำกันบ่ได้ไปซ้ำ
ไปบ่
บ่เองผัดงานเองผัดงานเองผัดข้างหลาย บัดไปนี่ห้วยมันสิบ่ายพุ่นแหล้วจะสิได้มาว่ะ
ยามได้แล้ว
แม่นจะยามได้พ้องมื้อแล้ว
ก็บ่แน่นอนเด้อเนาะ
บ่แน่นอนเด้อเนาะ แม่นแม่น มาเห็นบ่เมื่อวานนี่เฮ้ย
ทางขาน่ะว่าบ่งานได้หักตู้ทึมๆอยู่ขึ้นบ่ห้ามทั่วไปน่ะ
เฮ้ย
มาแล้ว
เมื่อวานเองก็ยังจนค่ำจึงได้มา
แม่เลยขอบใจขอบใจ
เออ ไปนั่ง นั่งเล่นนั่งโอ้นั่งล้มกันอยู่ ตอนนี้กำลังกาเกียม มีรถ3 คันที่ไปเดินทางมื้อนี้เนาะ อ่ะกะทักทายสบายดีเนาะ พี่น้องชาวไทยแล้วก็บ้านเฮา ผู้อยู่ต่างประเทศ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะนำทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาส้ม ผู้ใหม่หรือว่าผู้เก่าเนาะ โซเฟอร์ขามาก็เจ้าว่าสิตึงบ่จังเนาะ <laughs> รอ มื้อนี้แต่งตัวละเบิ่งผู้เจ้เด้งามอยู่บ่ เออว่าจ้ะ
น้องให้แน่ว่าล้อมือ
มื้อนี้หล่อได้ มื้อนี้หล่ออ้าวผู้นั่นเด้ ผู้นั่นก็งามเพิ่นว่ามื้อนี้หล่อเพิ่นว่าเต็มที่ อ้าวภรรยาเพิ่นก็งามมื้อนี้เอาลูกชายบ่คือแย้มแยงอยู่ <laughs> ให้บ่ ใช้ลูกสบายดีมึงดู สบายดีเด้อลูก โอ้ไปน้ำพ่อน้ำแม่มื้อนี้
ดิวก็ไปบ่
พิวพิว
แม่แต่รถ
ยายนวลน่ะอยากไป
ไปอ่ะไปหาไปบ่
บ่เพิ่นมาเว้ากับเฮาอยากไปบัด แล้วผัดโอ้ยคือหลายงานเธอว่าซั่นเลยถอย
เอาไทยไปเธอเราหนาไปอยู่นี่
บ่ฮู้บ่ได้ไปติ
กูบอกไปอยู่จ้ะ
<coughs> จักได้ถามเขาเบิ่งหั่น
เขาขึ้นรถเลยเด้เขาไปเพื่อนละ
อืม เออ เลยนวลเพิ่นก็อยากไปเพิ่นมาชวนเฮา เฮาว่าอั่น เฮาสิไปงานอันลูกหมอแหลแล้วพอดีอัน ผัดหับงานหลายมันสิหมอบุญบ้านเฮาแล้วเด้เฮ้ย
เออแม่เลย
ผ้าเพิ่นยังกองละเนิดอยู่
นะเขามาหอดนะใจวะช่วยไว้ไว้เอ้ย
ตุกน้ำเหลือกินอยู่ในเฮือนน่ะ
ร้านไผ่บ่
เออเอามายัง
ยังเหลืออยู่
เออเออเออผัดเข้ามาพุ่นแหละ
ผมยังเพิ่มส่ง
ฮะ
เต้นเต้นทะเลแต่คุณยังซ้ำมาเต้นดอกไฟไฟซ้ำ
เออเออ คันบ่กลับมาพุ่นเนาะเฮ้ย
รับมากเลย
อืม บ่ธรรมดาเลยลูกเพิ่นได้ลูกไผ่บ้านไกล
เนาะยากเนาะ
แม่น <laughs> 3 มื้อเฮ้ย3 มื้อเต็มๆ โพดได้เลยลูก โอ้ อาโธ่3 มื้อเต็มๆเด้อเลียนติดกัน
แล้วแล้วก่อน
เฮ้ยมื้อที่สี่นะมาเก็บอีกสี่มื้อเด้อเฮ้ย
มือสิแล้ว
เดี๋ยวโตเดี๋ยวย้อนมาเก็บของอีก
ยังยายนะ
ฮะ
ไว้เนี่ยเอามาเลยเมียนมีรถ
เดี๋ยวเท่ากองมาละ
เมียนมีก็ได้รถ
มือที่หนึ่งก็เตรียมงานมือที่สองเมื่อวานกับผูกแขน หลานชายแล้วค่ะ
มือเพื่อนคุณนะ
ผูกแขนลูกชายแม่มาแล้วก็มื้อนี้เตรียมไปส่งลูกเขย
เพื่อนคุณ ไปคอต่างหากก็ในต่างหากก็
แม่ นกินดองอยู่ทางบ้านภายผู้หญิงมื้อนี้
โอ้ยมาหลอกให้ฟังพี่น้อง
ผูกแขนเขาพาควันเล่าให้ฟังเพราะว่าบ่ได้ไป <laughs> แม่น
ก็ไปทำการแล้วไปบ่ป้าเมา
คันไปน้ำยังว่าสิ
ป้าฟังบ่
พาเบิ่ง ภาพเลยอันนี้บ่ได้ไปเล่าเอา
เมื่อวานพระเจ้านั้นเบี้ยหา10 ลักเลยคนร้ายขนาดไหน ได้คือโอ้
เขาเจ้า
ขอบคุณนะเรืออะไร
บ้านใหญ่เบ่
ตั้ง30
ใครอยู่เฮือนบัด ล็อกไว้
เอาไปผู้นั่ง
เอาไปหัว
เอาไป4 โลหรือ20 โลเนาะ เอามาทำบุญน้ำพันสองอัน
โตเอามานี่บ่
เราจะมาเขาตอนเช้า เขาในซองทั้งซ้ำ
โตแบ่งมาให้เขาอยู่เขา
เขาเข้ามาก่อนเขาว้าว
เอาแต่ข้าวปุ้นกับ ห้องน้ำมันก็หมอ
หมอนหมอหนึ่งหมอน้ำมันก็ตอนมาสองคนมาให้เป็นผู้เขาน้ำแน่ทำบุญน้ำเขา เรือดิ
พอเรื่องอัน ของกินเรือเฟือพี่น้อง
เรืออยู่
มีขนมจีนเอาแบ่งมาให้เฮือนบุญ สองถุง 20,000นั่นแหละ20 กิโลบ่เฮ้ยหรือ24บ่ได้ติด
มันต้อง 20,000 เดียวมันต้อง 20,000 ต้องเลย
เขาต้องทงละหมื่นเขาเห็นนะ
ทงละหมื่นบ่
แม่น ก็สิวาง 20,000
ครับพี่นี่แหละ
เอามาโม่อยู่เฮือนบุญนำ
ไปหาพระวันโจมท่านถูกไปไปเลย
ไผไปนำสะพบาน
พระวันมันแล้วว่าแต่ว่าเลย
เอ
อย่าแล้วว่าแต่ว่านี่
อแล้วบ่แล้วมีแต่ไปกินฮีด
แล้วบ่แล้วกระดองกระโปรงแล้วยังกระโปรงแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วบ่แหละ ยังแต่ไปเขาพระควัน
ยังจะไปส่งเคยค่ะพระควันเท่านั้น
โอ้ยสำบายชนะเอาคน <laughs>
เดี๋ยวผมเดียว
เฮ้ย เอาเงินเอายังไปมอบบ่ละคนบ่ไปก็ลุบแล้วเนาะ
มอบหมดแล้ว ลุกเลยเนาะเขาว่าคันปิ้นกับบ่ส่งคืนเงินที่มอบก็แล้วว่านี่นะ
<laughs> ก็เชียเงินซื่อๆแล้วค่าดองเท่าได้เฮ้ยฮะ
กระดองนะ30 ล้านทอน15 ล้าน15 ล้าน1 แสนทอนว่านี่คำบาทหนึ่ง
เออ
ใช้คำปาก2 ล้านหาไปเด้อไปเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อ
30,000กับ1 บาทนะเฮ้ยแม่นเงินบาทเนาะ30,000 บาท กับคำ1 บาทก็ธรรมดาเนาะ
ตกลงตกรวมกันเป็น60,000 กว่า แล้วก็ต้องใช้คำปากอีก60,000 2 70,000 ไปแล้วว่า
ไปเฮ้ยขึ้น
ไปดีเด้อพี่น้องเด้อ
สวยแหละ
ได้ล่างเด้ สวยแท้ ล่างก็ยังอยู่
โอ้ยเพิ่นบ่อันน่ะปานใดดอกฮะ เงินเพิ่นกระจายแล้วคำเพิ่นก็ขึ้นแล้วแล้วเพิ่นก็เลยใจเย็น <laughs> แล้วบ่แล้วแต่งลูกไผ่ เสียดายเด้ บ่ได้ไปนำเนาะ
โอ้ย
เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เทื่อหน้ามี
เทื่อหน้ามี ยังมีอีกสองว่ะ <laughs> ลูก เพิ่นมีลูกสามคนเด้ ยังว่าซั่น ยังเทื่อหน้าอีก อ่ะ อุ่น ป้าเม้าก็สิเตรียมไปกินดองอยู่คุ้มมันบ้านหนองลูกผกเนาะ คุ้มบ้านหนองลูกผก เพราะว่ามันหลายงาน คันแม่นว่าบ่มีงาน แม่นว่าบ่มีงานดองในมื้อนี้กะ ป้าเม้าก็สิไปนำอยู่เนาะ ก็สิสละไปอยู่ อันนี้ผัดมันหลายแนวเนาะ อันทั้งงานดองแหน่ ทั้งอยากหยิบผ้าแหน่ มื้ออื่นก็มีอีกงานดองเนาะ มันหลายงานกะดอก มันสิบ่ไหวหั้นนะ ก็ต้องวางแผนแบบมาหาเงินนำ <laughs> มาหยิบผ้านำ คันซั่นสิบ่มีเงินสอยดองเขาได้เนาะ คือมื้อคืนนี่ ยามแลงป้าเม้าก็มาหยิบผ้า มาหยิบผ้า ได้สิ้นสองผืน ก็พอดีได้ นี่แหละเนาะ ได้บรรเทาไปสอยดองนะ หาเงินได้แต่ส่ำสอยดองในช่วงนี้ เอา คลิปนี้ยาวแล้วเนาะ ป้าเม้าจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สบายดี สบายดี